สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูอ่อมปลาดุกนานะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็นำพริกแห้งพริกสด หอมแดงกระเทียมแล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ ลงไปโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ โขลกไปเรื่อยๆละเอียดได้ที่แล้ว จากนั้นเราก็ใส่ลงไปในกระทะนะครับผม ตั้งไฟกลางนะครับ คั่วไปเรื่อยๆจนเครื่องที่เราตำเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับผมสักเล็กน้อย น้ำเดือดได้ที่ก็ใส่ปลาดุกของเราลงไปนะครับ ค่อยๆคนเบาๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวปลาดุกเนี่ยจะแตกได้นะครับ จากนั้นเราก็มาปรุงรสกันนะครับผม ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับผม ค่อยๆคนแล้วก็ชิมไปด้วยนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มจนเกินไปนะครับ ต้มไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเขี่ยค่อยๆคนให้ส่วนผสมเนี่ยละลายกับน้ำดีนะครับ จากนั้นน้ำเดือดแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลาวแล้วก็ผักซอมดอกลงไปนะครับผม อันนี้ไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกอะไรนะ แต่ว่าทางบ้านผมเขาเรียกผักซอมดอกนะครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี เติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาสักครู่นะครับ แล้วก็เปิดฝาออก เนื้อปลาสุกได้ที่ก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับ สำหรับเมนูอ่อมนี้ก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะครับ กับอากาศหนาวๆอย่างนี้เนี่ย ซดน้ำร้อนๆนี่ถือว่าโอเคมากๆเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ